ระดับน้ำเต็มแทง เมื่อมีการใช้น้ำไปในแทงนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำตัวที่ 1ทำงาน ระดับน้ำเพิ่มขึ้น สวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานนะครับ เมื่อมีการใช้น้ำไปในแทงอีกนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำตัวที่ 2ทำงาน ระดับน้ำเพิ่มขึ้น สวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงาน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอยแรงดันต่ำ 5 โวลต์ DC สลับการทำงานของมอเตอร์ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ Latching Relay Magnetic Contactor Overload Relay หลอดไฟ 2 หลอดนี้นะครับ จะแทนเป็นมอเตอร์ และสวิตช์ลูกลอย และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายและสาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า Latching Relay นะครับ จุดต่อสายลายและจุดต่อสาย neutral จุดนี้นะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Latching Relay สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Latching Relay นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะจำสายลายจาก Latching Relay ก็จะมาเข้าขั้วคอมของ Latching Relay นะครับ จุดนี้นะครับสายลาย ก็จะมาเข้าขั้วคอมของ Latching Relay ต่อไปนะครับ ออกจาก Latching Relay M1 และ M2 ก็จะมาเข้า Magnetic นะครับ M1 มอเตอร์ตัวที่ 1 ก็จะมาเข้า Magnetic กับ Overload ชุดที่ 1 M2 มอเตอร์ตัวที่ 2 ก็จะมาเข้า Magnetic และ Overload ชุดที่ 2 นะครับ ออกจาก Latching Relay M1 ก็จะมาเข้า Overload ชุดที่ 1 หมายเลข 95 นะครับ ออกจาก Overload ชุดที่ 1 หมายเลข 96 หมายเลข 95 และหมายเลข 96 จะเป็นหน้า Contact NC NC ต่อถึงกัน ออกจาก Overload หมายเลข 96 จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข 96 ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นคอยของ magnetic A1 ต่อไปนะครับออกจาก Latching Relay M2 M2 นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ตัวที่ 2 ออกจาก Latching Relay M2 ก็จะมาเข้า Overload ตัวที่ 2 หมายเลข 95 นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข 96 หมายเลข 95 และหมายเลข 96 จะเป็นหน้า Contact NC หน้า Contact NC นะครับต่อถึงกัน ออกจาก Overload หมายเลข 96 ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic ต่อไปนะครับเราจะต่อสาย neutral ให้กับคอยของ magnetic นะครับ A1 สาย line A2 สาย neutral นะครับ สาย neutral ออกจาก Latching Relay ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic A2 ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 นะครับ จุดนี้นะครับก็จะมาเข้าคอยของ magnetic ตัวที่ 2 จำจากคอยของ magnetic A2 ตัวที่ 2 ก็จะมาเข้า A2 ของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ สาย neutral ของ magnetic ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ก็จะต่อถึงกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อวงจรควบคุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อวงจรกำลังสำหรับควบคุมมอเตอร์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 เพื่อจะให้สลับการทำงานกันนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic ตัวที่ 1 จำจากหน้า contact หลักของ magnetic ตัวที่ 1 ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic ตัวที่ 2 นะครับ L1 L1 ต่อไปนะครับสาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic ตัวที่ 1 L3 jump จากหน้า contact หลักของ magnetic ตัวที่ 1 L3 ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic ตัวที่ 2 L3 นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อใช้งานมอเตอร์ตัวที่ 1 และมอเตอร์ตัวที่ 2 กันนะครับ ออกจาก overload ตัวที่ 1 T1 และ T3 ก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับ หลอดไฟหลอดนี้จะแทนเป็นมอเตอร์ ออกจาก overload ตัวที่ 1 T1 และ T3 ก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับ ออกจาก overload ตัวที่ 2 ก็จะมาเข้ามอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ T1 และ T3 ก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับ T1 ก็จะเป็นสาย line T3 ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอย ตัวสวิตช์ลูกลอยนะครับจะมีสายการต่อใช้งานอยู่ 2 สายนะครับ สายสีดำและสายสีน้ำเงิน สาย 2 เส้นนี้นะครับจะสั่งงานให้ปั๊มน้ำสลับการทำงานกันนะครับ การต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอยนะครับ สายสีดำก็จะมาเข้าหมายเลข 0 ของ Latching Relay นะครับ และสายสีน้ำเงินก็จะมาเข้า P1 ของ Latching Relay นะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker ระดับน้ำเต็มแท้ง เมื่อมีการใช้น้ำไปในแท้งนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำตัวที่ 1ทำงาน ระดับน้ำเพิ่มขึ้น สวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานนะครับ เมื่อมีการใช้น้ำไปในแท้งอีกนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำตัวที่ 2ทำงาน ระดับน้ำเพิ่มขึ้น สวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงาน ใช้น้ำไปในแท้งนะครับ ปั๊ม 1ทำงาน หยุดการทำงาน ปั๊ม 2ทำงาน หยุดการทำงาน การต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอยแรงดันต่ำ 5 โวลต์ DC สลับการทำงานของมอเตอร์ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้